สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณ 1 ล้าน Subscribe ในสนาม Quantum Field นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ในสนาม 3 โลกมิติ และขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการแชร์ และทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เพื่อนๆ พี่น้องที่ติดตามนะคะ แล้วก็นำวิธีการไปใช้ไปสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิต แล้วผลลัพธ์ณปัจจุบันนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งเป็นอย่างไรนะคะ ลองอัปเดตชีวิตแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ คุณดวงอาทัยนะคะ ดวงอาทัยก็แอบไปหอมหวานกับผลลัพธ์ชีวิต ซึ่งใช้วิชากฎแห่งแรงดึงดูด กฎสัจธรรม กฎแห่งความเป็นจริง ที่เป็นจริงในมิติที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วมันประสบความสำเร็จจริงๆ และวันนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงทุกคนนะคะ ก็เลยอยากจะนำ2ข้อ เพื่อที่จะมาบอกต่อเพื่อให้ทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตสำหรับการสื่อสารกับจิตวิญญาณของตัวเอง ถ้าเราสื่อสารกับจิตวิญญาณของเราได้ ผลลัพธ์มันต้องรวดเร็ว และมันคือความจริง เพราะว่าเราไม่หลอกตัวเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆไปฝึก2ข้อดูนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเอง และผลลัพธ์ของตัวเองก็สามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงคนที่เรารักได้ด้วย วันนี้ให้2ข้อสั้นๆ เพื่อที่จะเป็นของขวัญสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้ติดตามยาวๆไปแล้วจะโชคดีกันไปตลอดเส้นทาง ข้อแรกเลยนะคะ วันนี้ลืมบอกนะคะว่าจะมาด้วยเรื่อง 2 วิธีการสำหรับการสื่อสารกับจิตวิญญาณของตัวเราเอง เพื่อพิชิตผลลัพธ์ ทำไมถึงต้องแค่2 เพราะว่า2ข้อนี้คือหัวใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำ2ข้อนี้ได้ บรรลุวัตถุประสงค์ของการ ที่เราตั้งเป้าหมายเพื่อนำแรงปรารถนาไปถึงเป้าหมายของเรา 2ข้อนี้ ก็เพียงพอแล้ว นะคะ ข้อที่1 ทำอย่างไร จึงจะสื่อสารกับดวงจิต จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก จิตประภัสสร จิต ต้นกำเนิด ทำอย่างไรเราจึงจะเข้าถึง สิ่งนั้น ขอบอกเพื่อนๆว่า ข้อที่1ให้ทำ2เวลา ก็คือการตั้งจิตอธิษฐาน การตั้งจิตอธิษฐานขอให้เป็นเรื่องของพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง ถามตัวคุณเองว่า คุณตั้งจิตแน่วแน่แค่ไหน คุณวางระบบจิต คุณวางตัวเอง ให้ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคุณทำแค่ส่งๆให้พ้นๆ หรือทำแค่ให้มันพ้นไปวันๆ เพราะมันเป็น เพียง โปรแกรมที่คุณวางไว้ว่าคุณต้องทำ สื่อสารกับสิ่งนี้ให้เข้าถึงก่อน ก่อนที่จะ มาสู่แนวปฏิบัติที่ ดวงไทยฝากไว้ว่าคุณต้องตั้งจิตอธิษฐาน ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนคะ ศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวคุณเอง ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง เคารพตัวเอง ลึกซึ้งกับคำว่า เข้าถึง รัก ปรารถนาจริงๆ โดยไม่ให้ความรู้สึกของคนอื่น เข้ามาแทรกแซงเลย แม้แต่นิดเดียว เป็นความลับสุดยอดที่ไม่ให้ใครรู้ทั้งนั้น เพราะเราไม่รู้ว่าใครๆที่ เราสัมผัสเขา เขาจะมี พลังงาน บวกหรือลบเข้ามาเพื่อป้องกันไม่ให้ ด้านลบเข้ามาแทรกแซง เพราะว่าคุณยังไม่แข็งแกร่ง พลังงานของคุณยังไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้น โปรด protect พลังงานของตัวคุณเองด้วยการ ไม่ไปบอกใคร ว่าคุณ ต้องการอะไรในการ ตั้งจิตอธิษฐานขอ ตกลงไหมคะ คุณจะตั้งจิตอธิษฐานขออะไรก็ได้ วิธีการใช้ชีวิต ความมั่งคั่ง ความรัก สุขภาพ อะไรก็ได้ ไม่มีขอบเขต เอาที่คุณปรารถนาจริงๆ นะคะ ใช้ก่อนนอน เหมือนการสวดมนต์ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอว่าไปเลยค่ะ หรือคุณจะขอ3ข้อ 2ข้อ 1ข้อ เอาที่คุณปรารถนาสูงสุด และโฟกัสความสำคัญว่าสิ่งไหนที่คุณจะให้เกิดก่อนเป็นลำดับที่1 1 2 3 แต่นะคะ แต่ต้องคิดกับตัวเองว่านี่คือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าความรู้สึกของเราตอบว่าเราทำวันนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ แสดงว่าวันนั้นเราสื่อสารไปไม่ถึงจิตวิญญาณของตัวเราเอง ตกลงไหมคะ ข้อที่1ผ่านไป และข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี่คือสำคัญ เหมือนกันไม่ได้ต่างจากข้อที่1 ข้อที่2นี่คือคุณต้องรักษาพลังงานของตัวเองให้อยู่ในดินแดนฝั่งบวกทุกขณะจิต หมายความว่าคุณต้องคิดพูดทำเสมือนว่าคุณได้สัมผัสผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณอธิษฐานขอทั้งหมดแล้ว ถ้าคุณปรารถนาว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวย ฉันตั้งจิตอธิษฐานขอ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวย สมมุตินะคะ คุณจงคิดพูดทำรู้สึกแบบคนมั่งคั่งร่ำรวย รักษาพลังงานของคุณเช้ายันค่ำยันหลับ สิ่งนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปบอกใครเลย เพราะมันคือความรู้สึกภายใน ถูกไหมคะ กินอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงหน้าที่คุณมีกิน แล้วกินอย่างคนมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุข เราจะเน้นไปที่ความรู้สึกของเราตลอดทั้งวัน คนมั่งคั่งร่ำรวยโมโหง่ายหรือไม่ คิดเอาเอง คนมั่งคั่งร่ำรวยถูกบ่นด่าว่ากล่าว โกรธง่ายหรือไม่ง่ายคิดเอาเอง รักษาตัวเองให้ได้ ถ้าคุณทำตัวเองให้คู่ควร คุณจะได้ทั้งหมดทุกข้อที่คุณอธิษฐานขอ มันจะค่อยๆเกิด ค่อยๆเกิด ค่อยๆเกิด ทีละข้อ ทีละข้อ จิต วิญญาณ เขาไม่มีกาลเวลา เขาไม่มีระยะทาง เขาไม่มีรูปร่าง เขาสื่อสารผ่านความรู้สึกของเราเท่านั้น เพื่อนๆที่รักทุกคน ขอถามคุณทุกคนนะคะว่า ความรู้สึกมีตัวตนอย่างไร ตัวตนของความรู้สึกเป็นอย่างไร เราไม่สามารถมองเห็นความรู้สึกเป็นตัวตน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจงเสกสร้างเนรมิตชีวิต ผ่านความรู้สึกที่เรามองไม่เห็นตัวเขา มันแอบสร้างในสนามควอนตัมฟิลด์ใช้อะไรคะ ใช้สติของกายเราที่เรามี ซึ่งมันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สะกิดบอก ได้สั่งสอน ได้บอกกล่าวมาในคำสอนของพระพุทธองค์ ใช้สติเพื่อควบคุมตัวเราเอง ให้เราอยู่ในดินแดนที่เราปรารถนา แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง จงใช้พลังนะคะ เพื่อนๆลองคิดตามนะคะ ในขณะที่เพื่อนๆฟัง ลองคิดตามว่า ความรู้สึกนึกคิด จิตประภัสสร ถ้าเราปรารถนาให้เรามีพลังงานแบบใด ฟังนะคะ เราคือหนึ่งหน่วยพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ถ้าเราจะใช้พลังงานที่มหาศาล เพื่อสร้างอะไรบางอย่าง ที่มันมากและเกินกำลังของตัวเราเอง เราจะสามารถใช้พลังงานทั้งหมดที่เป็นพลังงานประภัสสรบนดาวโลกดวงนี้ มารวมเป็นหนึ่งกับพลังงานของเรา แล้วเราใช้มันทั้งหมด เราทำได้ ที่เขาเรียกว่าการระเบิดตัวตน การระเบิดพลังงาน การระเบิดตัวเองเพื่อออกนอกกรอบ เพื่อไปสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ทำไมเราทำได้ ก็เพราะว่าเราใช้พลังของอื่นๆที่เรามองไม่เห็น แต่มันสัมผัสผ่านเข้ามาในพลังงานตัวเราเอง จงรักษามัน และแสวงหาความรู้ ไปในเส้นทางที่เราจะไป ไม่มีใครสร้างผลลัพธ์ชีวิตได้ โดยที่เราไม่มีความรู้ในสิ่งนั้น จงรู้ให้จริง จงรู้ให้ถึงแก่น เพื่อที่คุณจะเสกสร้างอะไรสักอย่าง ในสิ่งที่คุณจะไปเป็น คุณต้องมีความรู้ด้วย นอกจากการสื่อสารผ่านจิตวิญญาณของตัวเอง การรักษาพลังงานตัวเองในดินแดนฝั่งบวก เพิ่มเติมคุณต้องแสวงหาความรู้ แสวงหาวิชาในสิ่งที่เราต้องการผลลัพธ์นั้นๆ นะคะ วันนี้ฝากไว้สั้นๆ ไม่เกิน 20 นาที ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ความสำเร็จ คือความที่เรามุ่งมั่นปรารถนาและผลักดันตัวเอง เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จต้องสร้างนะคะเพื่อน ไม่ใช่เราหลับตานั่งสมาธิ แล้วมันจะเกิดขึ้นมา ความสำเร็จบนดาวโลก มันต้องถูกสร้างจากพลังกายของเรา พลังข้างในนะคะ มันจะขับเคลื่อนกายให้กายเราสร้าง ทุกๆการสร้าง ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเนี่ย มาถูกทางหรือมาผิดทาง ถามเข้าไปข้างในค่ะ ทุกครั้งที่คุณสื่อสารกับจิตคุณถามเข้าไปข้างใน จะมีไกด์บอกทางคุณเสมอ คุณจะต้องอยู่ใน ความเงียบ เอาตัวเองออกจากความวุ่นวาย สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในความเงียบเสมอ ความว่างเปล่า คือ ช่องว่าง ที่มหัศจรรย์ ที่ทำให้คุณเข้าถึงตัวตนสูงสุดของคุณ ถ้าคุณอยู่ในความวุ่นวาย ปากกัดตีนถีบ อยู่ใน พลังงานที่มันต้อง วิ่งดิ้นรนต่อสู้ ลอง พาตัวเองไปอยู่ในที่เงียบๆสัก1 นาที 2 นาที ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณ ให้คุณค่า ให้ความรัก ให้เวลากับตัวคุณเองมากแค่ไหน ลองถามเข้าไปดู ข้างใน แล้วคุณจะได้คำตอบว่า สิ่งที่คุณทำ คุณทำ เพื่อใคร ถ้าคุณทำเพื่อตัวคุณเอง ลุยค่ะ เดินหน้าต่อไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณ ทำ เพื่ออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ลองคิดพิจารณา เพื่อที่จะ ถามเข้าไปลึกๆว่า แท้ที่จริงแล้ว คุณเกิดมาทำไม คุณเกิดมาทำอะไร คุณเกิดมาเพื่อสร้างอะไร บนโลก เพื่อให้ตัวคุณเอง สร้างสิ่งที่ มีคุณค่า กับตัวคุณเอง และส่งต่อสิ่งดีๆกับเพื่อนๆบนดาวโลก นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เรา ต้องเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อให้เรา เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่สามารถ สร้างทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการ ให้มันเติบโตและเต็มศักยภาพของเรา เราทำอะไรได้ดีกว่านี้ไหม เราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม เราทำประโยชน์ให้กับพี่น้อง เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมโลก เราทำได้ดี ไปกว่านี้หรือไม่ลองถามใจเราเองค่ะ แล้วความสำเร็จมันจะเดินทางมาหาเรา ถ้าเราเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และเป็นจิตใจที่มีแต่พลังบวก แล้วเราจะเจอเส้นทางของคนดี เส้นทางของคนที่ใช่ และเป็นเส้นทางที่คู่ควรแก่การเดินไปสู่ความสำเร็จแบบที่เราต้องการนะคะสำหรับวันนี้ก็มาส่งความรักความสำเร็จและความสุขให้เพื่อนๆ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและอยู่กันไปนานๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีค่ะ